โอ้โหเลบอนยังไม่มีใครตายครับ โอ้โหเก่งจังเลย โอ้โหโอ้โหมาครับน้องการเดินมาไม่กลัวครับตอนนี้อีคิวเจอเด็กก็ไม่เว้นเอา ไม่มีใครชนะครับ
ว้าย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากำลังจะไปฮาร์เบอร์แลนด์นะเลบอน
ใช่ครับ
อ่าก็บอกเลยว่าเป็นฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยคือเป็นสวนสนุกในร่มที่ติดอันดับโลกเลยนะทุกคนอ่าแล้ววันนี้
ในร่ม ใช่ ครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ใช่คือเขาเปิดสาขาใหม่ที่นี่นะทุกคนแล้ว
ใช่ที่
บอกเลยว่า
ของเราเลยนะ
เออที่นี่ถิ่นเราเลยนะทุกคนเราก็ไม่พลาดที่จะมาและตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่คือหน้าทางเข้านะคือ
อ่าฮาร์เบอร์แลนด์
ป้ายโดดเด่นมากแล้วดูข้างๆอยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามอยู่แบบใกล้โรงหนังนะอยู่หน้าโรงหนังเลยนะทุกคน
ข้อมือให้พี่ๆเขาสแกนนะครับ
ยืนรอก่อนนะ ก็เดี๋ยวเราไปหาที่เก็บรองเท้าของเรากันปะ
ไปครับนี่เขาจะมีล็อกให้นะมีตู้ล็อกเกอร์
คือดู รองเท้าคือเยอะมากแสดงว่ารู้เลยคนมาเยอะ
อ่าเราตอนนี้เราก็ดูเล็งไว้เลยว่าคู่ไหนเราไปขายได้ใช่ไหมรองเท้า
อ่าได้ผมเรียนคู่นี้ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
สวัสดีครับ
อ่าโอเคสวัสดีครับนี่มีพี่ๆให้บริการเราทางเข้าอยู่ไหนเอ่ย ทางนู้น
อุ้ยเหมือนโรงอาหารเลยอ่ะ
มีเหมือนที่กินอาหารแบบเป็นโรงอาหารย่อยๆเลยนะ
ก็คือเผื่อเล่นเสร็จแล้วก็มาแบบกินได้เลยอ่ะ
มีที่กินอาหารให้แบบผู้ปกครองนั่งรอแบบเยอะมากเลยนะคิว
ใช่ครับ
โหมีขนมอีคิวขนมเพียบเลยขนมนี่
โห
ดูสิ ขนมเยอะมากเลย
โอ้โห
สองหนึ่งป้าย
ว้า ว
โอ้ย อ่าไปตอนแรกท่อ
ต่อไปเดี๋ยวไป slider ท่อสามสีนะทุกคน
อ่าโอเคครับไป
ไปคนละสีเลย
เดี๋ยวบอลไปเดี๋ยวทีละคนรอคิวรอคิวนิวตันรอ
เอาไป โอ้โห
นิวตันพร้อมไหมนิวตันพร้อมไหม พร้อมไป โอ้โห
ใช้มือจับ
อ่าไปเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โหไม่แรงจัง
อะไรเลบอนอ่ะ
โอ้โหทำไมมันลื่นไหมเครื่องเล่นนี้
ลื่นครับลื่น
น้องการสนุกไหมครับ สนุกกันเราไปต่อกันเลยไปดูซิมีอะไรบ้าง
ปะ
ไฮไลท์ของงานแล้วดูเขาแต่งเป็นธีมเอเลี่ยนด้วยคิว
ใช่ครับ อ่า
อ่าเลวอนขึ้นไปเลวอนไต่แบบสไปเดอร์แมนครับพี่คิว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ปีนเหมือนง่าย
พี่เล่นอะไร
อ่ามาครับ โอ้โหเลบอนคุณจะแรงเกินไปหรือเปล่า
โอเคตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะทุกคนสูงมาก สูงมาก โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
ยังมันยังมันเหมือนเดิมไหม
วันนี้ใส่กางเกงลื่นมาด้วยอ่ะ
อ๋อเก่งลื่นเลยแรงใช่ไหม
เฮ้ยเร็วมากสนุกอันนี้สนุก
หนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้โห
โอ้ เดี๋ยว
โอ้โหดูอีคิวมาแล้ว มีแต่เสียงโอ้โห
เฮ้ย
ฮะ
ไม่คือตอนหมุนน่ะก็ไม่คิดอะไรหรอกแต่คือแบบในใจมันยังไม่จบอีกเหรอ
อ๋อมันยาวมันยาวดูครับมันสูงมากครับ
ใช่
โอ้ย โอ้โหเขาไม่ก่อไหลเขากลัวครับคิว
โอ้
น้องก็ลงเยอะๆนะครับ โอ้โหช่วยกันต่อบล็อกอ่ะแล้วทำลายบล็อกอ่ะดูซิต่อยังไงต่อบล็อกอ่ามีเพื่อนเพื่อนมาช่วยต่อบล็อกด้วย
วางวางไปเลย
พร้อมยัง เดี๋ยวให้สัญญาณนะ โอ้โห โอ้โหดูกำแพงพังเลย อ่ายังครับยังยังอ่าครับยิงโอ้ไม่โดนครับต้องโดนตรงกลางครับโอเคอ้าวเสื้อเหลืองไงโอ้ไม่โดนครับตอนนี้สกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่ โอ้ไม่โดนต้องโดนตรงกลางโอ้ไม่โดน ไม่โดนครับตอนนี้บุกหนักยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยัง ป้ายน่าจะพังก่อนครับตอนนี้ อีกคิวตกไหมฮึบ เออ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มแล้ว อ่ะ ยังยังไม่ได้แต้มครับ โอ้ต้องโดนตรงกลางนะครับอ่าครับเหลือยี่สิบสามวิยี่สิบสามวิ ยังไม่โดนครับ กันกันกันโยน ไม่ถึงครับโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปโซนอื่นๆต่อนะก็คือถ้าเล่นวันหนึ่งก็คงไม่หมดเพราะที่นี่มีกี่โซนนะ
ได้ ห้าโซน
นี่ยังเล่นแค่โซนเดียวเองนะ
ใช่เราต้องรีบไปโซนอื่นแล้ว
อ่าเราไปเล่นทามารีนกันก็คือโซน jump Z นั่นเองไปเป็นโซนหนึ่งในโซนที่คิวกับเด็กๆชอบมากเพราะอะไรครับ
ไป ชอบมากก็คือมันเป็นแทมเบอรีนกระโดดนะทุกคนคือมันฟรีสไตล์อ่ะเหมือนโลกไร้แรงโน้มถ่วง
โอเคครับไปครับเลบอนต้องอยู่ในเส้นเหลืองถ้าใครหลบแบบ เดี๋ยวไม่นับเริ่ม อ้าวรอดครับโอ้โหรอดรอด โอ้โหเลบอนรอด ตอนนี้ยังไม่มีใครโดนยังไม่มีใครตายครับ โอ้โหเก่งจังเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเต้เต้กับเลบอนตายครับอ่าพี่เขาจะเพิ่มความเร็วแล้วนะ อ้าวการตายหนึ่งครับเหลืออีคิวกับเต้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 ยังไม่ยอมครับเต้เต้ยังไม่ยอม อ่าอีคิวตายไหม
โอเคโดนแล้วโดนจนหัวเลย
เต้เต้เป็นฝ่ายชนะ หรือว่านินจาหรือว่าลูกลิง หนึ่งที่เด็กๆชอบมากครับในการแบบมี challenge ให้เราปาเป้าเราก็ได้กระโดดด้วยนะครับอันนี้ โอเค เราจะจัดนี่ ten fight ten นะเดี๋ยวน้องกันเจอกับพี่คิวโอเค มาครับน้องกันเดินมาไม่กลัวครับตอนนี้อิคคิวเจอเด็กก็ไม่เว้นเอา ไม่มีใครชนะครับต้องยืนอยู่ข้างบนครับอ่าให้แก้ตัวใหม่ ครับโอ้โอ้เดี๋ยวเต้เต้ เต้เต้เขาพุ่งใส่เลย โอเคเมื่อกี้เขาเจอเด็กไงเดี๋ยวเจอนี่เดี๋ยวต่อให้เขาตั้งหน่อย
เออเอาไป กลับบ้านโอ้ยพี่คิวล้มไปแล้ว
อุ้ยเอาแล้วอ่ะอุ้ยพ่อกอล์ฟตีโอ้โหแม่แนนกันอย่างดีโอ้โหโอ้โหแม่แนนล่วงไปแล้วครับโอ้โห
วาโลอารีนาคือเป็นยังไงครับ
คล้ายๆ เนี่ยเขาจะมีรูปเราอยู่ตรงนี้ให้เราเหยียบตรงที่ที่ไม่ตาย
อ๋อ ก็คือใครจะเหลือคนสุดท้ายงี้เหรอ
ใช่อันนี้เขาเล่นอยู่แล้วเล่นนู้นก็ได้นี่
เลือกด่านโอเคครับ อ่ามาดูสกอร์ได้เท่าไหร่สามพันหกสิบอันนี้คือเครื่องที่คืออยากเล่นมากที่สุดใช่ไหมเพราะว่าอะไรคนที่เราปลื้มเขามารีวิว
ใช่ครับ ไม่ช่วย
ฮะ
ไม่ใช่
เราจะเริ่มเล่นกันแล้วครับนี่ จะมาแล้วครับจะมาแล้วเด็กๆเตรียมตัว มันจะถล่มแล้ว ถล่มแล้ว โซนสีเขียวสีเขียวเออโห คุณไม่เป็นเลยคุณคิว สีเขียวสีเขียวสีเขียว ยังไงยังไง สีเขียวสีเขียว อีคิวตกลาวาตายครับ ฮึบฮึบ อีคิวอีคิว ฮึบ คิวอะไรคิว เฮ้ยโอ้โห ฮึบนี่ เด็กๆเป็นไงบ้างโอเคยังยังดีอยู่ครับเด็กๆฮึบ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  <laughs> เป็นไงไอ้เครื่องเล่นเมื่อกี้เป็นไง
สนุกมากครับ
สนุกนะเพราะก็พวกเขาเห็นยังสนุกเลยอ่ะฮะ
ตายคนแรกเลย
ตายคนแรกขนาดผู้ใหญ่เล่นยังสนุกเลยนะโซน jump Z นะใครที่มาฮาร์เบอร์แลนด์นี่ต้องเล่นนะคิว
ผมบอกเลยนะ jump Z อะชอบมาก
ขนาดพ่อมาพ่อยังชอบเลย
เนี่ยชอบมันนี้สุดแล้วที่โดดแบบข้ามอุปสรรคอะ
ใช่ใช่ เขามีให้เล่นเยอะด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปพักกันก่อนดีกว่าปะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเล่นในห้องแอร์แบบนี้จะมีเหงื่อตกกันได้บ้าง
อ่าโอเคครับไป
ตอนนี้ก็คือเรามาอยู่เนี่ยโซนนี้แล้วเป็นโซนสำหรับเด็กตัวเล็กๆนะทุกคนแต่ถึงผมจะไม่เล็กแล้วแต่ผมก็ยังเล่นได้อยู่นะ
อะไรไม่เล็ก
ตัวตัว
ตัวก็ตัวไงก็ถามเนี่ยไปดูที่โซนเด็กมีอะไรบ้าง เลบอนอ่าอ่าเลบอนชนชนเลบอนชน เลบอนไม่เคารพกฎจราจรเลยคุณไม่ต่อคิว เดี๋ยวดูดู หน้าเหมือนเลบอนเลยเนี่ย ดูตัวที่เลบอนขี่หน้าดูเลบอน ทำหน้าแบบฟีฟ่าสิ
เราไปเถอะไม่ต้องไม่ต้องถ่ายเยอะเดี๋ยวต้องถ่ายเยอะตัดตัดเยอะอีก
โอเค เพิ่มอีกอะไรเมื่อไหร่
โอ้ย โอ้โห กระแทกแรงจัด อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงมาแล้ว
ปิดปิดไว้อย่างนี้โอเค ไปเลย
เฮ้ยเจอ ว้าย เสียงโคตรดังเสียงโคตรดัง
เสียงนี่คือคอนเทนต์เหรอ
ไม่มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า โอ้ยโอ้
โอเคค่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้กระแทกโอ้ ลืมหุบมือทุกคนกระแทกไปเต็มเต็มอ่ะ แกบอกเลย ทางขึ้นแบบหืมแค่ขึ้นก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ชึบอ๋อ โอ้
ฟังแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง
ไม่คือตอนลงอ่ะนั่งอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆมันก็ตกลงไปเลยครับโอ้ ฮาร์เบอร์แลนด์ดีแบบนี้ก็ไม่บอกครับทุกคนเนี่ย
อะไรอ่ะ
นอนชิวๆได้เลยครับ
อ๋อนอนดูวิว อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงรอตรงนั้นแหละ ก็คือเป็นที่นอนดูวิวเลยเหรอ
ฮาร์เบอร์แลนด์ดีอย่างนี้นี่เอง
ไปนอนดูวิวว่างั้น
ซื้อตั๋วสองชั่วโมงคือหลับสบายแล้ว
อ่าโอเคโอเค ข้างล่างนี่ดูวิวดูหนังโรงหนัง เล่นฮาร์เบอร์แลนด์วิวโรงหนังเป็นยังไงนี่ที่นี่ครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อ่าใครอยากได้ feel สดๆร้อนๆแบบนี้ก็มาได้นะครับ
อ่ะเอาไปด้วย เอาไปด้วยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเลย อู้ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวชิวชิวสนุกสนุกผมอยากจะบอกว่าผมเดินไปมาแล้วผมก็หาก็หาทาง แล้วผมก็หาทางขึ้นไม่เจอ ไม่เป็นไร ลงดีกว่า โอ้โห สามสองหนึ่งไปโอ้ โห โอ้ โหโอ้ยไม่คิดจะเสียว เฮ้ยไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้เนี่ยคือมันเร็วกว่าที่คิดไว้อะสุดยอดมากเร็วมากจับมือกันเลย
เอามือกอดอกไว้โอเคสามสองหนึ่งไป โอ้ย คิว โอ้โห
กดไลค์นะ
กอดไหล่ไปกอดไหล่ไว้ โอ้ยคิว
มันวูบลงไปอันนี้ลองแล้วครับสนุกมาก
คิว
กดไลค์ได้นะครับ
โอ้ นี่ด้าน ตุ๊กแกขึ้นบ้านสนุกไหมนิวตัน สนุก โอ้โหโดนแซงหมด
ไป
ไปสองคนระวังนะคะเก็บมือด้วยนะคะ
เดี๋ยว โอเค
วิชาอะไร ไม่อย่างสนุกไหมครับนิวตันสนุก
เป็นไงนิวตันสนุกไหมครับ โอเคไป มา
ไม่
นิวตันมือ
โอ้ย
โอเค โอเคไปลุยต่อ ไปแล้ว โอ้
จอดแบบดิจิตอล
เลบอนต้องมาเลบอน นิวตันชอบเหรอลูก นิวตันชอบจะเอาอีกเหรอ มาคนเดียวก็ได้มั้งไป
อ่ะ ได้ได้ได้นี่เลี้ยงอยู่ตรงนี้
ไป นิวตัน นิวตันยิ้มหน่อยหันมา bye bye โอเคไป ปึ๊บโอ้โหเด็กก็เล่นได้เนี่ยเครื่องเล่นปลอดภัยทุกอย่างครับเด็กแค่นี้ก็เล่นได้ครับ
เอาแบบถอยหลัง
เขาให้เล่นเหรอถอยหลัง โอเค
ถ้าบ้านลงไปอ่ะ
ลงไปกับใครอ่ะ
มันแบกมาให้
ไปนะครับ
บ้านถ่ายเฮีย
โอ้โห เฮ้ยมันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหอย่างแรงน้ำหนักเยอะ มาดูลบลบพี่คิวโอ้ ระวังแว่นระวังแว่น เดี๋ยวตันไป
ไม่น่า
โอ้โหตีลังกา นิวตันตีลังกา นิวตันอย่าทำอย่างนี้ โอ้โหตีลังกา ก่อนกลับเจอ เอฟ ซี น่ารักน่ารักครับ โอเคห้าหนึ่งสองสาม
ครับ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราเนี่ยได้เล่นกันไปแล้วบอกเลยสนุกไหมสนุกไหม สนุกครับ เดี๋ยว
คืออันนี้คือหมดแรงตอบแล้วเพราะเราเล่นตั้งแต่เปิดยันเขาจะปิดอยู่แล้วนะ
คือนึก หมดแรงเหรอ ยันปิด ใช่ครับบอกเลยว่าแบบเล่นเต็มอิ่มแต่ก็บอกเลยยังยังอยากเล่นต่อนะยังเล่นไม่หมด
ถ้าเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ยังไง
เล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงอะบอกเลยใช่แล้วก็ขอทิ้งพิกัดไว้ก็คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนี่ครับหน้าโรงหนัง
นอนนี่เลยนะ อ่า
อันนี้เป็นธีมเอเลี่ยนนะทุกคนก็บอกเลยอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะบอกเลยสนุกจริงอ่าแล้วก็เป็นอันที่แบบใหญ่ด้วยนะบอล อืมใช่แล้วก็มีถึงห้าโซนเลยนะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมมาด้วยนะ